สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับ Poy greenhouse DC อีกแล้วค่ะวันนี้ปอยจะพาเพื่อนๆนะคะมาปลูกต้นว่านนกคุ้มค่ะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคล้านกคุ้มนะคะ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งที่ปลูกไว้ในร่มแล้วก็ฟอกอากาศได้ด้วยค่ะเพื่อนๆปอยก็ได้มาฟรีนะคะตอนที่ไปเอาลูกเป็ดมาเลี้ยงนะคะก็ขอเข้ามาแค่กิ่งเดียวค่ะตอนนี้ก็เลี้ยงจนเขาแตก ยอดเยอะมากเลยนะคะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแยกกอกันค่ะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทำการขยายพันธุ์กันเลยนะคะตัวนี้ปอยก็เคยปลูกแล้วนะคะตอนสมัยที่อยู่ภูเก็ตเนาะตอนอยู่ร้านส้มตำแต่ว่าพอเราย้ายมาเราก็ไม่ได้มาด้วยเนาะเขาเป็นไม้ที่ชอบในร่มมากค่ะเพื่อนๆแล้วก็ชอบความชื้นนะคะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายมากค่ะ เราจะมาแยกกอกันเนาะ ใบเขามีกลิ่นหอมมากค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ แค่เราได้หัวว่านเข้ามาแบบนี้ก็สามารถเจริญเติบโตได้แล้วค่ะเพื่อนๆชมค่ะ หากใครยังไม่เคยขยายพันธุ์นะคะ ส่วนนี้จะเป็นเง่าของเขานะคะหัวว่าน เพื่อนๆสามารถทำให้เป็นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะคือเป็น2ใบอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปอยมีกระถางไม่เยอะเนาะก็เลยจะ ประมาณเท่านี้เพื่อที่ว่าจะให้เขาแตกไวขึ้นด้วยค่ะเป็นกอไวขึ้นนะคะ อย่างนี้ก็ติดนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเท่านี้ก็ติดนะคะแค่มีหัวว่าน เท่านี้เนาะเพราะว่า กอจะได้ไม่ดูเล็กจัด เดี๋ยวเราจะมาทำการเอาต้นแม่เขาลงกระถางก่อนนะคะ เช่นเคยค่ะใช้เป็นฐานเนาะ ปอยเคยทำไว้เพื่อนๆสามารถ ไปหาดูได้ที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะปอยเคยแชร์ไว้แล้ววิธีทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ ดีมากๆค่ะช่วยปรับสภาพดินป้องกันรากเน่าเชื้อราในดินนะคะ แล้วแถมทำให้พืชแข็งแรงต้นไม้เราแข็งแรงเติบโตได้ดีด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเก็บไว้ในที่ร่มแล้วก็เดี๋ยวปอยจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือคล้านกคุ้มของเรานะคะหรือว่านกคุ้มนะคะเพื่อนๆผ่านไป7วันค่ะตอนนี้ก็ติดแล้วนะคะน่าจะรากเดินดีแล้วค่ะเพราะว่าใบไม่มีความเหี่ยวเฉานะคะตามจริงก็ไม่มีการเหี่ยวเฉาเลยค่ะจากที่เราขยายพันธุ์มาตั้งแต่วันแรกนะคะเพราะว่าเราวางไว้ในที่ร่ม แล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะ ขยายพันธุ์เรียบร้อยนะคะประสบความสำเร็จนะคะเพื่อนๆการขยายพันธุ์ก็ง่ายมากค่ะแล้วก็ได้ทั้งหมด5ต้นนะคะ เรียบร้อยค่ะสวยงามมากค่ะลายใบเขาสวยมาก ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ